ตอนเช้าเมฆเลยสวยสวยนะ แสงสวยด้วย ผมเหรอ <laughs> คัน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่ในช่อง NPP Biker Channel วันนี้เราจะขับ Honda Dream 400N ไปโรงเรียนกัน เป็นครั้งแรกที่เอาคันนี้ไปโรงเรียนจ้ะโอ้ปิดชิวไม่ได้ลืมไปไอ้ไฟมันฟ้ามันขึ้น ทุกคนยังคิดถึงคันนี้อยู่หรือไม่ ตั้งแต่มี CB เข้ามาคันนี้ก็เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันซะเป็นส่วนใหญ่ ตอนนี้เป็นเวลา 7:05 น.ผมคิดว่าเราน่าจะไปถึงโรงเรียนประมาณ 7:45 น.นะฮะ ท้องฟ้าอากาศตอนเช้าอากาศแจ่มใสดีนะฮะ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff.
รู้สึกว่าวันนี้รถน่าจะไม่ค่อยเยอะนะตอนเช้าเนี่ย ค่อนข้างที่จะโล่งเลยนะตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเนี่ย 7:12 น.นะ เราเพิ่งออกมาจาก บ้านได้ประมาณ7 นาทีนะ แล้วก็ขี่กันอยู่ใน70-80นะทุกคน มันไปมากกว่านี้ไม่ได้นะคันนี้มันไม่ได้ทำเครื่องไม่ได้ทำอะไรนะ เราน่าจะไป ช้ากันตรงที่ หน้าโรงพยาบาลนครพิงค์นะ โอ้สุดยอดเลยฮะ ขึ้นเนิน สำหรับใครอยากได้ท่อคล้ายๆผมนะฮะผมจะทิ้ง ลิงก์ร้านไว้ให้ใต้คอมเมนต์นี้นะฮะ รถก็สภาพเดิมไม่ได้ทำอะไรก็เปลี่ยนแค่ นี่ฮะปลอกแฮนด์เฉยๆอันเดิมมันเปื่อยแล้วทุกคน โอ้โหมันช้านี่ผมบอกแล้วผมตื่นมาประมาณ6 โมงนะ แล้วก็แบบคิดว่า น่าจะออกภาษาแล้วออกบ้านมา6:58 น.ไอ้บ้า <laughs> โอ้โห ตอนเช้าเมฆเลยสวยสวยนะ แสงสวยด้วย ผมเหรอ <laughs> คัน
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many.
เสียงในอุโมงค์สุดยอด ผมฝากถึงทุกคนที่กำลังขับขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับทุกคนนะ ให้มันตรวจเช็คโซ่และสเตอร์ระบบเบรกต่างๆระบบไฟ ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เพื่อเป็น ความปลอดภัยแก่ตัวพวกท่านเองเนาะ ผมเห็นบางมอเตอร์ไซค์ บางคันนะฮะปล่อยให้โซ่หย่อนนะโอ้ว้าว เห็นมอเตอร์ไซค์บางคันนะครับให้โซ่หย่อนนะครับไม่แน่ อาจจะขับไปแล้วโซ่ตกนะครับผมก็เป็นห่วงทุกท่านนะครับ หรือถ้าโซ่สเตอร์ใครใกล้หมดอายุแล้วแนะนำว่าให้เปลี่ยนด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงระหว่างขี่คันนี้กับขี่คันที่บ้านเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าขี่มันก็ไม่แตกต่างอะไรกันมากนะ อันนี้จากความรู้สึกส่วนตัวเลยแล้วกัน แต่แน่นอนว่าเรื่องอัตราเร่ง <coughs> แรงม้าอะไรมันแตกต่างกว่าอยู่แล้วเนาะเพราะคันนั้นมันรถหัวฉีดเป็น150เฮ้ย149.6 ซีซีนะ คันนี้ก็ Honda Dream 400N ไม่ใช่ยังไม่ใช่หัวฉีดเป็นคาร์บูเรเตอร์นะ ก็ character ของคาร์บูเรเตอร์กับ หัวฉีดมันก็จะแตกต่างกันอยู่แล้ว ผมได้ลองขับGPX Demon 150 ตัวคาร์บูเรเตอร์นะ เป็นมอเตอร์ไซค์มีคลัตช์คาบูลูกใหญ่นะคาบูน่าจะคาบูใหญ่มั้ง มันก็ต้องใหญ่แหละเพราะมัน150 ซีซีอะเนาะ ก็ลองขี่แล้วก็ อัตราเร่งก็โอเคนะแต่มันเหมือนมันจะต้องรอรอบหน่อยอะ แต่ถ้าเป็น CB ผมเนี่ยคือ 4,000 5,000 ปุ๊บมันไปเลยอะเฮ้ย มันน่าจะรอบถ้าตามสเปคเนี่ยมันน่าจะมาที่ 5,000 รอบนะ แต่ผมมีความรู้สึกว่า 2,500 ถึง 5,000 เนี่ยมันปี๊ดเลยนะ แล้วรอบปลายๆก็ปล่อยให้ไหลยาวๆไปเดี๋ยวผมความรู้สึกว่า Honda CB 150R เนี่ย จะขี่ค่อนข้างประหยัดนะทุกคน สำหรับใครที่ ต้องการบิ๊กไบค์150 cc ประหยัดน้ำมันไว้ขี่ในชีวิตประจำวันผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะ ผมจะบอกทุกคนว่าเวลาเลือกรถเนี่ย เราไม่ควรไปเลือกที่ แรงม้านะ ผมแนะนำว่าให้เลือกตรงโจทย์ตามโจทย์การใช้งานมากกว่า เพราะว่าถ้าเราใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ย เราไม่ได้ใช้งานรอบสูงอยู่แล้วเราใช้งานรอบต่ำนะ ถ้าท่านอยากจะ ล่อถ้าอยากจะขี่สนุกหน่อยก็อาจจะ R15 CBR สายสปอร์ตนะถ้าแบบอยากสบายๆ ขี่รับลมชิวๆตอนเย็นตอนเช้าก็ MT15 CB 150นะ โอ้ของสิงห์วันนี้รถไม่ค่อยติดเลยแล้วมันเช้าอยู่อะ กี่โมงแล้วถึงของสิงห์เนี่ย 7:24 นาที โอเคก็ถือว่าใช้ได้ เมื่อวานก่อนนี่ถึง 7:40 วันที่ลองเอามาวันแรกนะมันอันนั้นไม่ได้กดอัดคลิปนะ วันนี้เราจะตรงไป ปกติจะไปทางนู้นหรือไปทางนี้แหละว่าคิดว่าน่าจะไปทางนู้นดีกว่านะเพราะว่า มันติดหน้าตลาดนะ มันไปได้สองทางจะไปทางนู้นก็ได้ไปทางนี้ก็ได้นะ ผมคิดว่าผมจะไปทางนี้นะ เพราะว่ามันไม่ต้องไปติดตรงตลาดนะ ปกติแถวนี้แบบ เรามีรถละรถค่อนข้างที่จะเริ่มจะเยอะละ แต่เอ๊ะทำไมวันนี้มันแปลกๆวะ <laughs> หรือว่าวันนี้หวยออก <laughs> น่าจะใช่วันนี้หวยออกวะ อ๋อวันนี้17ว่าลืมไปเมื่อวานนะหวยน่าจะออก 7:30ประมาณ 7:35เราถึงวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่หรือสถานที่เรียนของเรานั่นเองนะฮะ โอเคว่างเราเข้าเลย ชิวบ่อยมากเลยอ่ะ โอ้โห คือฝ้ามันขึ้นนะ เรามาถึงเวลาเราประมาณ ไม่ได้ประมาณนะ 7:30อีก1 นาทีโอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย